กลับมาอีกครั้งกับเกมโปเกมอน TCG Pocket คราวนี้ซองลูเกียนะครับ 10 ซองเลย ก็คราวที่แล้วเปิดโฮโอไปนะครับ แทบจะไม่ได้อะไรเลย วันนี้เลยเปลี่ยนใจมาลองลุ้นลูเกียกันดีกว่า ซองแรกนะครับ นาตู วีวาว หมดแล้ว เอปาม มุนน่า โพลีแว็ก โอ้ คิงด้า EX
เอ็งอย่ามาทำซ่า
ก็ดีนะครับ ยังไม่เคยได้นะครับ ไปต่อ ยาดอน อีกา ต้นไม้ปลอม ร่างแรก ซองที่ 4 แล้ว หมา โซนัส ชิโคลิต้า ซาตู แบบการ์ดใหม่ด้วยยังไม่เคยมีเลย art ใหม่
แม่มันจังหอมฉุย
เชอรี่ วูปเปอร์ โอ้โห
นั่นไง
มารัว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  ถามว่าเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าก็ยังไม่เคยมีก็ดีกว่าเนาะ โอ้ ลูเกีย แต่ความลับคือผมได้ลูเกียมาแล้ว2ใบ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
โฮโอยังไม่มีสักใบเลย อ่ะ ซองที่ 7 ทุกวันนี้ยังไม่มีอะไรใช้ได้เลยนะ เพราะว่ามีหมดแล้ว ซองที่ 8 โอ้ย ตลกดีว่ะ <laughs> หลม
รอพี่แป๊บนิดเดียว
อ่ะ ไปต่อ อีกา ซองที่ 9 แล้วนะครับ ต้นไม้ ยาโดคิง อ่ะ มาอีกแล้ว หน้าตาเด๋อดีผมชอบนะวันนี้นะ เลดี้บาร์ ซองที่ 10 อ่ะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ใบสุดท้ายคือ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ พาชิริสึแบบชายนี่
ไปกันเลยสิวะ